สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ สวัสดีเช้า วันอังคารนะครับทุกท่านทุกคนครับ วันอังคาร ที่สามแล้วครับผมวันอังคารที่สามแล้ว กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ฝนฟ้าก็ตกเหมือนเดิมนะทุกท่านทุกคนนะครับโปรดใช้ความระมัดระวังในการเดินทางนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับทำภารกิจใดให้สำเร็จสำเร็จลุล่วงจงทุกประการนะครับ วันนี้ เสวนากันต่อ วันนี้ คุยกันในเรื่องของ คุยกัน ในเรื่องราวของ พระขุนแผน นะพระขุนแผน ผงพรายกุมาร ปีหนึ่งห้านะครับ ที่ว่าเป็นบล็อก นิยมเนาะ บล็อกนิยม เดี๋ยววันนี้จะมาสะท้อน ในอีก ในอีกมิติหนึ่งนะครับในอีก มุมมองหนึ่งนะครับเพื่อ เป็นแนวทาง เป็น ให้เราได้เห็น นะครับว่าเออ การที่จะไปยึดอะไรเลยหรือไม่อย่างไรนี้ นะครับ ก็ต้องพิจารณาในหลายๆอย่างนะครับ เอาฝากให้คิดเนาะ สำหรับคลิปนี้นะทุกท่านทุกคน ด้วยพิมพ์นะครับวันนี้เราจะผมจะชี้พิมพ์ให้เห็น ชี้พิมพ์ แล้วก็ทุกท่านก็ไปต่อยอด เอานะครับพระ หลวงปู่ทิมที่เห็นอยู่ข้างล่างขุนแผนที่อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเนื้อ ขาวนะครับเป็นเนื้อขาวแต่ลงบอล นี่นะเป็นเนื้อขาว แต่ลงบอลนะครับ แปลว่าเนื้อเขาจะเป็นเนื้อขาวจินดามณีขาวพุทธคุณ นะครับผมเป็นเนื้อข้าวเหนียวสุกนี่แหละ แล้วก็มาทาบอล แปลว่าขึ้นพิมพ์แล้วเรียบร้อยนะครับค่อยมาทาบอลข้างนอกไม่ใช่ทาบอลอยู่ในบล็อก นะครับก็เลยออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้ ขอบข้างพวกนี้ก็ เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับพิมพ์นะ ไม่เกี่ยวกับพิมพ์ ขออนุญาตเรียนอย่างนี้ว่าไม่เกี่ยวกับพิมพ์แต่ เกี่ยวกับว่ามวลสารนั้นที่เอามาทำเนี่ย ในครั้งนั้นๆในการกดนั้นๆนะมันมีมากมีน้อยเพียงใดถ้ามากมันก็ต้องล้นอยู่ดีนะครับ เนาะ ถ้ามันมากแล้วมันหนาเนี่ยมันก็ต้องล้นอยู่ดี ถ้าองค์ไหนที่บางๆไม่พอมันก็ต้อง มันจะคนละอย่างกันนะครับ ถ้าเยอะเกินไปเขาจะมีขอบพับเห็นไหมครับจะมีขอบพับ นะขอบพับ แต่เห็นหลาย เห็นหลายคนหลายกลุ่มเขาก็ไปบอกว่ามันจะต้องมีขอบเกินขึ้นมาแบบนี้ นะต้องขอบเกินขึ้นมาอย่างนี้เพราะเกิดจากแรงกดของบล็อกมันจะต้องมีขอบล้นอย่างนี้เพราะมันเป็นด้านหน้าด้านด้านหลัง เออมันก็ มันไม่ไม่น่าอย่างนั้นนะมันไม่น่าอย่างนั้นเพราะพระหลวงปู่ทิมเนี่ย ไม่ได้ใช้หน้ากับใช้หลังอย่างเดียว แล้วก็จบ อย่างที่บอกนะเราไปเจอหน้าอีกหนึ่ง หน้าหนึ่งบล็อกหนึ่งพิมพ์หลังก็คนละอย่างกันไปนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นจะเอาตัวนี้มาเป็น บรรทัดฐานชัดเจนถ้านอกเหนือจากนี้แล้วมันไม่ใช่ผมว่ามันกระไรกระไรอยู่นะ อันนี้เป็นมุมมองของแอดมินนะครับของสะออนดอนทีวีนะ ทุกท่านเห็นประการใดก็สุดแท้แต่นะครับเรามาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปด้วยกันนี่แหละท่านก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมไปด้วย นะครับ แล้วทีนี้ในพิมพ์นี้นะครับมันบอกอะไรอีกเดี๋ยวมาดูมาทบทวนกันนะครับ แล้วก็ผมจะดูเพิ่มเติมนะมันไปปรากฏอย่างนี้จริงๆนะทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวเรื่องเบื้องต้น ดูทางกายภาพไปก่อนเนาะนี่ครับผม เป็นนิยมนะครับทุกท่านเป็นอยู่ในโซนของนิยมที่เขาว่ากันนะ นี่นะครับผมอ่ะ ให้ดูไปก่อน บอลกระจายทั่วองค์ดีนะครับบอลกระจายทั่วองค์ดี ก็มีที่อยู่ส่วนสูงสูง โดนสัมผัส ก็หลุดลอกกันไปบ้างธรรมดาหรือวางอย่างนี้เนาะ เนี่ยที่วางอย่างเงี้ยก็ก็ทำให้มี รอยช้ำนะ รอยช้ำรอยหลุดหลุดออกไปบ้างนะครับบนผิวข้างบนนะ เฉพาะบอลนะครับเฉพาะบอลนะ เฉพาะบอลนะครับทุกท่านทุกคนครับผม ก็จะหลุดหลุดไปบ้าง นี่นะอ่ะประมาณนี้เลยนะประมาณนี้เลยนะครับผม วันนี้ผมถอดพื้นสีเขียวออกผมใส่ในกระจกครับ เออใส่ในกระจกพื้นพื้นข้างล่างนะครับจะได้เห็นสีเขา ชัดเจนหน่อยนะครับเอาคราวนี้เราจะมาดูไล่ไปตามจุดนะ ครับนี่ดูวรรณะของท่าน นี่ครับเนื้อข้าวเหนียวสุกชัดเจนครับผมสวยงาม มีความ แห้งแต่หนึบมือนะครับความแห้งหนึบมือ นุ่มมือครับ คราบขาวๆที่เห็นนี่ไม่ใช่แป้งโรยบล็อกแน่นอน ครับคราบคราบขาวๆที่เห็นไม่ใช่แป้งโรยบล็อกแน่นอนนะครับจะเป็นอย่างไรอย่างหนึ่งก็ต้องไปส่องอีกทีหนึ่ง เพราะอะไรถึงว่าอย่างนั้นเพราะว่าเขาทาบอลข้างนอกนะครับ อ่ะ จุดแรกคือจุดเกินตัวนี้นะทุกคนนะครับผม จุดแรกคือจุดเกินตรงนี้นะ จุดแรกนะครับนี่นี่ตัวนี้นะครับนี่ ในร่องนี้นะครับนี่จุดเป็นจุดเห็นไหมครับเป็นจุดนี้ นะ นี่ครับที่เขาชี้กันนะ อ้าวมาไล่ตามนะไล่ตามนี่ครับนี่นะ หนึ่งละสองเส้นแตกตัวนี้ครับนี่เส้นแตกตรงข้าง ข้างซุ้มนี่คล้ายๆกับตัวพอพานนี่นะ ซุ้มเสานี่ครับ นี่ครับเส้นแตกจากตัวนี้ไปครับนี่เส้นแตกเขาจะมีเส้นแตกไป สำหรับตัวบล็อกนิยมเขาบอกว่าถ้าไม่มีพวกนี้เขาก็ไม่เล่นเขาก็ตีเกไปหมดนะครับในกลุ่มนี้ ก็ว่ากันไปครับสัพเพเหระ นะ แต่เราไม่เป็นอย่างนั้นนะแต่ผมไม่เป็นอย่างนั้นแอดมินไม่เป็นอย่างนั้นนะครับดูหลายๆอย่างนะครับมันดีหมดนะครับของหลวงปู่ ขอให้ทันนะ นี่ นี่เขาจะแตกไปอย่างนี้นะครับ แล้วโมลีนะครับโมลี ถ้าดูอย่างนี้ถ้าใครติดตามนะครับโมลีอย่างนี้เราก็ฟันธงไปได้ว่าเป็นทองเหลืองแต่งนะครับที่ เขา กำหนดขึ้นมานะครับเพื่อให้สื่อสารกันรู้เรื่อง จริงๆก็เป็นบล็อกโลหะครับ นี่ครับใบหูคมๆนะ นี่ แล้วพื้นเหรียญพื้นเอ่อ พื้นพระนะครับเขาจะมีมิติลึกลงไปแล้วก็จะไม่ ไม่เรียบนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหม คมชัดๆเลยจะเป็นเส้นเลยนะครับเส้นเป็นบล็อกนะครับนี่ เป็นเส้นเป็นเส้นบล็อกนะครับที่แขนเห็นไหมครับ นิ้วมือคมปิดนะครับคมสวยคม นิ้วมือนิ้วมืออ่อนไหวอ่อนช้อย นี่นะนิ้วมือครับนิ้วมืออ่อนอ่อนช้อยอ่อนหวาน นี่มองข้างบนครับ สำหรับนิ้วมือท่านแล้วก็ท้องท้องก็มีขีดนะครับเห็นไหม มีขีดนะครับมีขีดที่ท้องมันตามเขาว่านะผมไล่ตามให้เห็นนะ นิ้วมือสวยครับสวยคมเลยนิ้วมือเห็นไหมครับ แล้วเท้าเรียวเห็นไหมครับเท้าเรียวงุ้มเข้าไปหาใต้เข่าครับ นี่ครับงุ้มเข้าไปใต้เข่า เส้น รอง บัวนะครับฐานบัวก็จากตัวโตก็เรียวลงเรียวลงเรียวลงแบบนี้นะครับ แล้วก็เส้นบัวนี่คมๆนะเส้นบัวคมๆสันบัวครับ นะสันบัวคมๆ นี่นะครับ จุกก็มีจุกขีดสองขีดเป็นมวยผมมวยจุก อืม แล้วก็กุมาร นั่งส้นนี่ครับนั่งส้นนี่นะครับผม องค์นี้ก็มีอันนี้ด้วยนะครับก็มี น้ำตกด้วยเส้นน้ำตกมีด้วยมีด้วยนะครับองค์นี้มีด้วยครับนี่นะ นี่เส้นน้ำตกครับ อ่า ด้านหน้านะประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านข้างนั้นมันก็เป็นเส้นนี่ครับเป็นเส้นบังคับเส้นขอบเนี่ยครับ จะเป็นชัดเจนแบบนี้นะครับองค์ที่ชัดๆนะ นี่ ด้านข้างด้านอันนี้จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ เขาจะเป็นแบบนี้สำหรับตัวนิยมพิมพ์ A ครับ นี่ครับเขาจะเป็นแบบนี้ ถ้านอกจากนี้เขาก็ตีเกนะครับ <laughs> ในกลุ่มที่เขานั่นกันนะครับแต่เราไม่เป็นอย่างนั้นนะ พระหลวงปู่มันมีหลายวาระสร้างนะครับจะมีแค่นั้นเป็นไปไม่ได้นะ นี่ครับเขาจะเป็นด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ชัดเจนแบบนี้นะครับผม คราวนี้ตรงนี้นะครับอุณาโลมก็เฉียงเฉียงไปหน่อยนะครับตามนี้นะเฉียงเฉียงมุมบนมุมบนจะไปสักหน่อยนะครับ แล้วก็องค์นี้จะเห็นชัดเจนอยู่นะครับสำหรับขีดขีดหนึ่งที่จากหางงองูมาที่วอแหวน ตำแหน่งนี้นะ เนี่ยตำแหน่งงองูนี่ครับงองูมาหาขีดออกมามาหาวอแหวนนี้จะเห็นอยู่หน่อยนะครับผม องค์ที่ชัดนี่ครับเนาะ มันจะเห็นนั่นครับ องค์ที่ชัดเขาก็จะเห็นนะครับ เราก็ดูองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับ ไม่มีก็ใช่ว่าไม่ใช่นะนี่ครับวันนี้มันมองเห็นอยู่เนาะ ครับ ส่วนใต้ใต้ทอทหารมันก็จะมีเป็นจุดเหลี่ยมๆนะครับก็ตามนั้นแหละมีไม่มีนะครับ แต่ ถ้าเห็นก็ดีนะครับถ้าเห็นก็ดีถ้ามีนะครับนี่อย่างองค์นี้ก็เห็นเห็นไหมครับเป็นจุดนูนๆนะครับผม อ่านูนๆจุดนี้นะ ใต้หางทอทหารนี่ครับใต้ทอทหารนี้นะ ใต้ทอทหารตัวนี้ ครับมันจะพอเห็นอยู่หน่อยๆครับ จุดนี้ก็นูนนะครับจุดนี้ก็นูนสูงขึ้นมาครับจุดนี้ก็นูนสูงขึ้นมา นี่ครับ นูนสูงขึ้นมา อ่าแล้วก็ ตัวออ่างก็จะมีขีด เห็นไหมครับตัวออ่างนะครับขีดหัวขีดท้ายอ่ะ ขีดปลายขีดตรงนี้นะครับออ่างเป็นเส้นแตกนะครับเป็นเส้นแตกครับ นี่นะตามนี้นะ แล้วก็จุดใกล้กอไก่นะครับ เขาก็อ้างบล็อกนั้นบล็อกนี้ไม่มีบล็อกอะไรทั้งสิ้นแหละครับผมทุกท่านทุกคน นะเขาเป็นบล็อกวัดของหลวงปู่นี่แหละนี่ครับ เส้นแตกตัวนี้นะครับอืม นี่ครับเส้นแตกตัวอะตัวนี้ไปนะครับ แตกขึ้นไปครับนี่แตกขึ้นไปมีแตกกับไม่แตกนะนี่แตกขึ้นไปครับอะ แล้วก็ตัวนะครับแตกขึ้นไปในหัวกะโหลกนะครับ อันนี้ก็พาดมาพาดมาแล้วก็มุดไปอย่างนี้นะ อ่า นี่ครับพาดมาแล้วก็มุดไปอย่างนี้อันนี้เส้นแตกครับ นี่ครับเส้นแตกเห็นชัดเจนนะตัวนี้ตัวนี้ ชี้ผิดตัวนี้ครับนี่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  ตัวนี้นะครับชี้ผิด แตกไปกับตัวหน้าที่แตก ที่แตกตรงขอบเห็นอยู่นะครับผมอืม อ่าอย่าเพิ่งงงเด้อนี่เด้อเส้นแตกตัวนี้ตามเก่าผมตามเก่านั่นเองนะ ครับ อ่าแล้วก็มีเส้น เกินเห็นไหมครับอยู่ใต้ ตัวหน้านี่ครับใต้ขอบเส้นยันนะครับที่ขึ้นไปเส้นนี้นะครับมีเส้นหนึ่งเห็นเล็กๆเห็นไหมครับตัวนี้ก็จะเป็น อ่าเป็นขีดขึ้นไปนะครับจากตัวอุนะครับ บอกให้เห็นว่าเป็นบล็อกทองเหลืองแต่งครับ นี่ตำแหน่งนี้เลยนะ ตามนี้สระอิไม่สระอะไม่ติ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับรอยนี้เป็นรอยธรรมชาตินะครับบอกได้อย่างหนึ่งไม่ไม่ได้หานหลุดแตกนะครับผม เขาเป็นการเซตตัวนี่แหละนะครับก็ทำให้เห็นเป็นธรรมชาตินะครับแม้บางคนเขาไม่ชอบเขาจะชอบสวยก็ตามสมบูรณ์ก็ตามแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติสวยอยู่นะครับ ตัวแอดมินก็ชอบแบบนี้แหละมันมองให้เห็นเป็นธรรมชาติอยู่นะครับนี่ครับรอยยุบรอยย่น รอยยุบรอยย่นรอยอะไรต่างๆนะครับพระ การเวลาขนาดนั้นเนาะ อย่างเงี้ยสวยครับผม นี่ขอบข้างเห็น หลุดออกไปให้เห็นเป็นเนื้อขาวครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะทุกคนนะ แต่ทีนี้นะครับที่เพิ่มเติมเข้ามานะ ที่เพิ่มเติมเข้ามาคือตัวนี้นะครับ อ่ะทุกท่านดูนะ นี่ครับตรงที่แขนนะครับผม ขีดที่แขนนี่นะ คืออะไรนะขีดที่แขนนะ นะนี่ครับผมนี่ครับ วันใครที่ไปยึดในอย่างนั้นอย่างนี้เสร็จเลยนะครับ ใต้สถานเดียวนะผมจะบอกไว้เลยนะ นี่ครับ อันอื่นมีหมดแล้วแขนโผล่มาได้ไงนะครับแขนขีดนะครับ แล้วก็ไหล่ขีดเห็นไหมครับนี่ไหล่ขีดครับ ไหล่ขีดนะครับใครมองไม่เห็นเดี๋ยวชี้ให้เห็น นี่ครับไหล่ขีดตรงนี้ครับไหล่เขาจะขีดขึ้นไปข้างบนนี่ครับ อันนี้แขนขีดนะครับนี่ไหล่ขีดนะครับ ถือว่า งดงามนะครับงดงามแล้วก็ น่าศึกษาไปอีกนะครับ นี่มันมีไหล่ขีด แขนขีดนะครับทุกอย่างมีหมดเลยนะครับ นี่มีหมดมีหมดทุกประการนะครับซึ่งแขนขีดไหล่ขีดนี้มันจะไปมีใน บล็อกอีกบล็อกหนึ่งก็คือบล็อกโพสองขีด อ่ามันจะมีไปบล็อกหนึ่งก็คือบล็อกโพสองขีดโพสองขีดแขนขีดไหล่ขีดอิโพอิโตยันติงนั่นแหละ นะครับเอาละ วันนี้มาสะท้อนอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเห็นประการใดนะครับเพราะใครที่จะไปยึด ต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเดียวนั้นตายแน่ๆครับคุณจะไม่เจอพระแท้หลวงปู่เลยนะครับ ซึ่งพระแท้ใครจะบอกว่าแท้ก็อยู่ที่ตัวเรานั่นแหละที่เราเคารพเราเอามาบูชานะครับ เออ มันก็จะเกิดผลกับตัวเราเองนะครับนะมันเป็นปัจจตังวิทิตัพโพวินยูหิ ตนจะรู้ได้เฉพาะตนนะครับ จะให้คนอื่นมาบอกมาอะไรไม่มันก็ไม่ใช่นะครับ เราก็ต้องเชื่อตาเชื่อใจเชื่อเราที่เรา ปฏิปทาอ่ะเนี่ยนะ นี่ครับดูนะครับดูผิวดูผิวพระนะครับ งดงามทุกอย่างนะครับ แล้วตัวนี้ นี่ มันมีเซนนะครับมองดีเขามีเซนขึ้นไปนะครับเซน เป็นเส้นๆนะครับสำหรับพื้นนะครับแล้วก็มีแขนขีด และไหล่ขีดอย่างนี้ เอาละนี่ครับตัวประเด็นแขนขีดไหล่ขีดเนี่ยผมเอามาให้เพิ่มเติมว่า มันมีนะครับ นอกจากจะเป็นบล็อกนิยมแบบนี้นะนิยม A ที่เขาว่านี่นะตัวนี้เป็นทองเหลืองแต่งครับ แล้วเขามีเพิ่มตัวนี้มาจะว่าประการใด เพราะฉะนั้นใครที่จะไปยึดนี่จะไม่เจอพระเหล่านี้เลยนะครับแต่ก็อย่างว่าเลยเนาะเขาศึกษาเขา ดูแบบไหนใครดูแบบไหนดีหมดทุกคนทุกท่านเลยนะทุกคนนะ นะครับแต่ก็จะชี้อีกมุมหนึ่งมาสะท้อนอีกมุมหนึ่งเท่านั้นเองว่า ในการกำหนดพิมพ์บีบพิมพ์อะไรพวกนี้ ผมว่าไม่มันไม่เป็นไปตามเหตุและผลเป็นไปตามความน่าจะเป็นนะครับ นะเรามองถึงวัดวาอารามเรามองถึงอะไรต่างๆที่แล้วเสร็จนะครับไม่งั้นวัตถุมงคลในวาระต่างๆจะเกิดขึ้นมากมายรวมทั้งกิ่งรวมทั้งเหรียญรวมทั้งพระผงพิมพ์ต่างๆนะครับ เออพิมพ์เล็ก ก็เหมือนกันนะครับพิมพ์เล็กเขากำหนดเหมือนกันนะครับ นะมีโน่นนี่นั่นกำหนดนะครับแล้วก็เพื่อที่จะบีบราคาให้มันแพงแล้วมันสูงขึ้นมาเท่านั้นแหละนะครับเอาเราท่านทุกคนก็ใช้วิจารณญาณก็แล้วกันนะครับผมดีหมดนะครับด้วยศรัทธาเดียวกันนะครับ นะจะรู้ได้ เฉพาะเรานี่แหละนะเราท่านนี่แหละรู้ด้วยตนเองนะ ครับมันอธิบายไม่ได้มันสิ่งเหนือโลกนะครับ นะ ของ ชาวพุทธเราศาสนาพุทธเรานะครับเดี๋ยวนี้ก็มีกระแสเยอะแยะมากมายนะครับในเรื่องของ ผิดที่ผิดทางในเรื่องของการเผยแผ่ หลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ในเรื่องของความ เชื่อในเรื่องของวัตถุมงคลอะไรต่างๆมันมีคู่กันมานานนะแล้วนะในเมืองไทย นะครับแล้วก็มีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยเนาะ เทพทรงองค์อะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับผมใช้วิจารณญาณเอา นะครับ วันนี้ก็มาสะท้อนให้เห็นอย่างนี้นะทุกท่านทุกคนนะครับจุดมันมีหมดนะครับมีหมดทุกที่ มีหมดทุกอย่าง นี่เกศามีหมดแขนเขินอะไรหมดเทศน้ำตกอะไรมีทุกประการนะครับแต่ที่เพิ่มขึ้นมาคือแขนขีดกับไหล่ขีดอ่ะเพื่อนเพื่อนทุกท่านทุกคน เห็นประการใดเอาว่ากันนะครับผมวันนี้มาสะท้อนให้เห็นนะครับแล้วก็ไม่ใช่ปรากฏแค่ องค์นี้มันเห็นมานานเห็นหลายแล้วล่ะครับแต่วันนี้ถือโอกาสเอามาแชร์กัน โอเคนะครับสำหรับเช้าวันนี้ทักทายกัน สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับมีนัด เจอกันนะทุกท่านทุกคนนะครับเรามีนัดเจอกัน นะครับยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับก็ถือโอกาสกราบเรียนเรียนเชิญนะครับทุกท่านทุกคน ได้มาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปแล้วก็มีอะไรก็ นะพูดคุยกันนะครับในรูปแบบของกัลยาณมิตรนะครับ กัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะครับ ถือโอกาสเชิญชวนนะครับเดี๋ยวไม่แน่เย็นๆก็ เดี๋ยวมาลงอีกสักคลิปหนึ่งเนาะโอเคนะครับบุญรักษาทุกท่านทุกคนครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไป บุญรักษาครับเดินทางปลอดภัยนะค้าขายร่ำรวยครับสุขสมปรารถนาทุกประการครับ สวัสดีครับสะออนอุดรทีวีครับผม